เออโซโซโซ กระเทยหายไปไหนกันมา
ไปซื้อด้ายดิบแต่เนี่ยคือผ้าดิบ
ว้ายหัวนมเปียกแล้ว
เมื่อกี้ไปซื้อผ้าใช่ไหม
ไปซื้อได้
บอกว่า มีด้ายดิบไหมคะแล้วไหมคะบอกมีกูยิ้มใจชื้นเลย ผ้าดิบ
ผ้าดิบ
มันไม่ใช่ด้ายดิบ
โอเคผ้าดิบไม่ใช่ด้ายดิบ
แล้วนางก็แบบ มีนะกูแบบเอ้ย
ไปซื้อส้มตำมา
สั้นเลยกูสั้นเลย
ออสการ์
ตอนนี้เราก็ถึงที่งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกันไปโชว์กันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะโชว์แรกของเรานะคะก็จะเป็น ลำนะคะ ก็จะมีโดมี่อิงเอม น้ำริน แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็น้องเบเบ้นะคะ แล้วก็จะมีอีกคนนึงก็ธิดานะคะ แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ มาร่วมงานคือเยอะมาก แล้วก็หลังเวทีก็คือวุ่นวายสุดๆ ก็จะมีพวกเรานะคะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ เออนะคะ เป็น เออ เออ สลับชุดสลับโชว์ไม่ได้ใช่ไหม ก็เอานี้ขึ้นไปก่อนไง ก็คือมันโหลด